สวัสดีครับ วันนี้ก็ทานผักดองนะครับ แล้วก็จะมาเล่าประวัติของผักดองด้วยนะครับ แม่ต้องย้อนไปเมื่อ สองพันสี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาลเลยนะครับ ในสมัยเมโสโปเตเมียนะครับ The King หรือพระราชาเนี่ยได้แตงกวามาจากอินเตอร์เดียนะครับ แล้วก็มีคำสั่งให้พ่อครัวเนี่ยทำการดองแตงกวาด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ นี่ก็ถือเป็นต้นกำเนิดของการดองผัก แล้วก็แพร่หลายไปทั่วโลกในเวลาต่อมานะครับ สำหรับคนไทยนั้นนะครับ มีหลักฐานบันทึกการดองผักตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ พศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โน่นเลยนะครับ การดองผักของบ้านเราเนี่ยของคนไทยเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ วัตถุดิบก็มีผักมีเกลือมีน้ำซาวข้าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวสุกหรือข้าวสารก็ใช้ได้นะครับ ทำการคั้นผักนะครับ จากนั้นก็หมักผักนะครับ ด้วยน้ำซาวข้าวนะแล้วก็เกลือนะครับ ทิ้งไว้ สามถึงห้า วันนะครับ จากนั้นก็รับประทานได้เก็บได้นานนะครับ ผักดองที่ประเทศอื่นๆที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็มีเกาหลีกิมจิ ญี่ปุ่นหัวไชเท้า อเมริกาแตงกวานะครับ อิตาลีก็เรียกผักดองหลายชนิดรวมกันเขาเรียกว่า จิอาดิเนรานะครับ ส่วนแอฟริกาก็มีถั่วเขียวดองนะครับ แม่หลากหลายมากๆนะครับ ก็อยากจะเชิญเพื่อนๆนะครับ มาทำผักดองทานกันที่บ้านนะครับ ดูคลิปให้สนุกทานให้อร่อยนะครับ สวัสดีครับ